ยืนเอาไปไกลตั้งข้างข้างข้างเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ลูกสกา มาเที่ยวนี่ มาเที่ยวไปมาล่ำมาล่อยล่ะพี่น้องเอ้ย ออกมาในเมืองโอ้เล่นกันคักแน่พี่น้องหมด นี่นะ นี่สัตว์นะ เล่นไปพูดกัน โอ้ม่วนครับพี่น้องม่วนม่วน โอ้ นี่มันตั้งอย่างนั้น อย่างนี้ ม่วนคือเก่าพี่น้องม่วนคือเก่า สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย รถกะไล่พี่น้องรถกะไล่ไปเลย ม่วนม่วนม่วน แก่ไหมแก่ไหมเมื่อวานในคลิปว่าเต็มที่วันนี้ วันนี้เอาเต็มที่เลยพี่น้องวันนี้สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับสาวโอ้ยสาวสีน้ำเนาะ ภาษาสีน้ำพี่น้อง ม่วนอีกคือเก่าน้องไอดีเอ้ยนี่ มันนุ่มเด้อพุ่น แก่มือไม้น้องไอดีแก่มือไม้ว่าอันนี้บ่เต็มจอวันใด มาม่วนม่วนน้ำกัน พุ่นมึงเด้อพุ่นห้าพุ่นสาดน้ำกันแค่สามโอ้ย หนึ่งเสียบางๆเอ้ยน้องไอดีเอ้ย โอ้ยโอ้ยพุ่นมึงข้างพุ่นเด้อ ม่วนกบเลยพี่น้อง เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวท่านี้ มันขึ้นตรงนี้มันเห็นกล้องมันเห็นนี่ เพื่อน โอ้รถติดแซวซาพี่น้อง แม่ถนนเปียกเบิดเลย ใส่น้ำแข็งกันพ่อมวนม่วนม่วนมันนี่ก็ลงคลิปสงน้ำโอ้พดน้ำเมื่อกันแล้วพี่น้องเอ้ย พาเด็กหน่อยไปเล่นน้ำ เปียโทรศัพท์น้ำน้องไอดีมันนี่ ได้เข้าในเมืองกันเลยโอ้เล่นน้ำกันคักแน่ นี่นะตั้งเจ้าเล็กหน่อย โอ้ ม่วนม่วนม่วนพี่น้องคนว่าหนาโอ้สาดน้ำกันเอ้า เลย แม่นรถน้ำย่อยอยู่ๆดอก โอ้คุณปืนสีน้ำมั้งคุณปืนสีน้ำไหม อ้าว โอ้เอ๊ะรถดังตึกๆเลย โอ้สาวซ้ำน้อยพี่น้องถนนเปียกเบิด รถเปียกเบิดโอ้ ข่อยเว้นห่วงเด้อผู้เจ้าสาดน้ำใส่รถข่อย ข่อยเว้นห่วง รถไป เออ
อัดกระจุกมัน
เออ ไล่เบิดเลย เอ๊ะถนนเปียกเบิดเลย เอ๊ะ ของแท้พี่น้องของแท้ <laughs> น้ำมันออกรอบ ของแท้พี่น้องของแท้ <laughs> วันนี้ผม <laughs> วันนี้เป็นนวดไก่ๆสองกล่องเลยปัจจุบันเนี่ย จอดแบบกระทันหันบ่ได้เด้อ โอ้ ไม่เห็นหงแล้วข่อย โอ้ยติดเป็นแถวพี่น้อง เฮ้ยจะเป็นมวนคัก นี่ ทางนี้กันนะ โอ้ ผู้สาวถือทาแป้ง มาทางนี้ด้วย โอ้ ยาวเลยตัวนี้เนาะ เฮ็ดยาวเลยพี่น้องบัดนี้ ยาวเหยียดเลย <laughs> นี่ สาดน้ำกันแซวสาดเลย โอ้ ม่วนม่วนพี่น้องม่วน พุ่น รถใหญ่พุ่นได้มาเล่นพุ่น ใส่ผู้สาวกันพุ่น เต็มรถอาญาเลย บรรยากาศสงกรานต์บ้านเฮาพี่น้องปีนี้ โอ้ย ม่วนคัก เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ว่างแล้ว ว่างแล้ว ทางว่างแล้ว ไปก่อนบัด ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามลุงศักดิ์เด้อ สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ